แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูคุกกี้เพื่อสุขภาพมาฝากค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็เตรียมเครื่องบดสับหรือว่าเครื่องปั่นก็ได้นะคะ เราใส่ข้าวโอ๊ตแบบเกล็ดหนึ่งถ้วยตวงค่ะ อันนี้เป็นอัลมอนด์นะคะ แบบดิบถั่วชนิดอื่นใช้ได้เหมือนกันก็ประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง โกโก้ผงนะคะก็หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดตามต้องการ ใครสนใจเครื่องปั่นตัวนี้นะคะ ก็ดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ราคาไม่กี่ร้อยบาทนะคะ แล้วว่ามันก็ใช้ดีใช้คุ้มอยู่นะคะ ปั่นให้ละเอียดได้ประมาณนี้เนาะ เราก็จะใส่งาขาวนะคะ เป็นแบบดิบ งาดำก็ได้นะ สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยกล้วยนะคะ สองลูกเป็นกล้วยน้ำว้า ถ้าใช้กล้วยหอมก็ประมาณสักหนึ่งลูกใหญ่นะคะ จากนั้นก็ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ถ้ามันยังเข้ากันไม่ดีเท่าไหร่ให้เราคนอีกรอบนะคะ เพราะว่าส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะยังผสมได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ใส่ถาดที่รองด้วยกระดาษรองอบ อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะ ไฟที่ใช้ก็ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ ถ้าใครอบในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบองศาก็พอเนาะ จากนั้นนะคะเราจะกดให้มันแบนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่ท็อปปิ้งได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ สำหรับท็อปปิ้งจะใส่เป็นถั่วชนิดอื่นๆก็ได้นะ แนะนำว่าให้เราแบบบดให้มันเล็กนิดนึงนะ วันนี้เราเลือกเป็นงาขาวดิบนะคะ โรยลงไปแล้วก็กดนิดนึงค่ะ แล้วก็นำไปอบจนมันแห้งนะคะ ความแห้งนี่ถ้าอยากให้กรอบมากก็อาจจะอบนานหน่อยเนาะ เราใช้เวลาอบประมาณเกือบเกือบสามสิบนาทีนะคะ เพื่อนก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เขาก็จะแบบแข็งๆหน่อย ความกรอบไม่มากนะคะ แต่กินแล้วรสชาติกำลังพอดีเลยนะ มีความหวานอยู่ค่ะ อร่อยด้วย เอาไว้ทานคู่กับเครื่องดื่มนะคะ หรือว่าจะทานเล่นๆพกทานติดตัวได้เลย มันค่อนข้างที่จะอิ่มอยู่นะ เพราะว่าตัวข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาจะมีไฟเบอร์เยอะอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้เราอิ่มได้นะคะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ